สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนนักหมากรุกไทยทุกๆท่าน วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
หัวใจหมากรุกคือทีเดิน
วันนี้เราก็กลับมาเจอกับผมอีกนะครับ ช่างยันนะครับ ก็หายไปหลายวันเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆ FC นะครับ ก็ต้องขอ ก็เรียกขออภัยไว้เนี่ยที่นี้นะครับ วันนี้ก็มาเจอกับคุณบุญส่งนะครับ วันนี้ช่างยันให้ชื่อตอนว่า หัวใจของหมากรุกคือทีเดินนะครับ นะช่างยันจะอธิบายแบบนี้นะครับ เพื่อนๆนะหมากรุกนะครับ การที่เราจะมีทีเดินนะฮะแล้วเราได้เดินต่อเนื่องนะครับ คือบีบบังคับ การให้คู่ต่อสู้เป็นรองหรือต้องมาผูก การทำทีเดินนี่สำคัญที่สุดของหมากรุกไทย อันนี้เป็นนิยามของช่างยันนะครับนะไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นแบบไหนนะฮะแต่ว่าช่างยันให้ความสำคัญของทีเดินมากที่สุดนะฮะไม่ว่าตำแหน่งหรือแท่นทางไม่สนใจ แต่ว่าทีเดินขอให้เราเดินได้อีกทีเดินได้อีกทีนี่สุดยอดแล้วครับ โอ้โหมานะฮะวันนี้ช่างยันมาเจอกับมาอะไรไม่รู้นะฮะแต่ช่างยันก็มายงขวา เป็นอย่างไรไปชมกันนะครับ พูดพร่ำทำเพลงมาเยอะเลยแต่นี้ก็เปิดเบี้ยเป็น อันนี้ต้องใช้นะ เบี้ยสุนทราภรณ์ของเขา <laughs> ของฆราวาสอ้าวแบบนี้นะเขาเรียกเบี้ยสุนทราภรณ์เขากินตัดมาเรากินตัดเข้าในเขากินจี้ออกมาแต่ตรงนี้มันคือมันไม่มีเขาเรียกอะไรนะฮะมันไม่มีผลประโยชน์อะไรมากมายนะก็คือต้องลองเล่นไปนะคือเบี้ยสุนทราภรณ์ <laughs> แต่ว่าบางครั้งก็มีประโยชน์นะครับเพื่อนๆ FC นะเอาตรงนี้ไปใช้ได้นะนี่เขากินตัดไหมเขากินตัดมาเอ้าโหกินตัดตัวนี้เราก็เอาต้องกินด้วยนะ เอาเบี้ยหรือจะเอาโคนกิน เอ้ยไม่ใช่เอาโคนเอาม้าดิโอ้โหโคนเอาม้ากินก็เข้าไปโอ้ไม่ใช่เบี้ยนะเอาม้ามาโทษทีนะแหมพูดผิดไปนิดนึงนะเอาม้ากินตัดเข้าไปแทงเอาโอ้กินเบี้ยริมเอาเบี้ยริมก็ เอาโคนยัดเข้าไป แทงมาแทงมาแทงม้าเขาต้องแทงม้า จะแทงม้าหรือเปล่าจะแทงม้าหรือเปล่านะ เอาไม่แทงม้าโอ้โหไม่แทงม้าแบบนี้นะเราก็ได้ทีเดินฮะผมบอกแล้วนะหัวใจสำคัญอยู่ตรงนี้นะ คือได้จังหวะนะได้ทีเดินก่อน คือแบบนี้นะคู่ต่อสู้ต้องแทงม้าอ้าวเพิ่งจะแทงเพิ่งจะแทงเพิ่งจะเสียหลัก เสียแบบนี้ไม่เป็นไรนะยกม้าถอยกลับมาจับกินเบี้ยนะ นะ ก็ ช่างยันก็พยายามบอก FC นะว่า ทีเดินนะสำคัญที่สุดนะเป็นหัวใจเลยนะเอา ย้ำกันบ่อยๆนะย้ำกันเยอะๆโอ้โหคู่ต่อสู้กินเข้ามาเราก็กินนะ เราก็ต้องกินด้วย แต่ว่าจะเอา เบี้ยหรือจะเอาเม็ดกินดี ตัวอื่นก็คงกินไม่ได้แหละเขากินมาแล้วเอาเบี้ยกินดีกว่ากกเข้าไป แต่นี้เนี่ย คู่ต่อสู้มีโอกาสฮะมีม้าขาดม้าขาดนี่ มาโอกาสขาดนะฮะเพราะคนผูกอยู่ แล้วคู่ต่อสู้ยังเปิดเกมไม่หมดด้วยนะฮะม้ายังไม่ขึ้นเหลือยังออกไม่ได้ เอานะฮะติดขัดไปหมดเอา อ๋อ เขาเห็นนะว่าม้าเขาขาดเอาขุนมาผูก ถ้าเราเอาม้ากินโคนโคนกินม้าเขาไม่ขาดแล้วนะเรายังไงดีอะ แหมเขาเห็นซะแล้วนะ หรือจะกินเบี้ยไปพลางๆก่อน เอามากินเบี้ยไปกลัวไปก่อนนะไม่รู้จะเดินอะไรนะ เอาเปรียบเบี้ยไปก่อนแล้วกันนะ คู่ต่อสู้นี่เขาขึ้นหมากไม่ได้ขยายหมากไม่ได้นะครับก็โอ้โหแทงเบี้ยขึ้นมาเอาเบี้ยขึ้นมาก็ เอาเม็ดเลื้อยไป นะ ขยายหมากไปก่อนเอาเม็ดเลื้อยไปเอาโคนตามเข้าไปเอาม้าผ่อง คิดไปเยอะๆนะ แต่นี้โอ้ เขาเอาโคนไปจี้ไล่ม้า ไล่ม้าแบบนี้เราก็ ทางยันเคยบอกเพื่อนๆ FC นะบางทีเราก็ต้องขอนะ ขอสักทีหนึ่ง นะ ขอ เอาม้า เอาม้าตี ไม่ไปเอาม้าตีผ่องเข้าไป นี่ผ่องเพื่อความบันเทิง ช่างยันนะเอาเม็ดยัดเข้าไปขอผ่องก่อนนะไม่รู้นะ ได้เปรียบไม่ได้เปรียบไม่รู้นะขอผ่องไว้บ้างนะ แต่ก็มีความหมายนะครับเพื่อนๆนะไม่ใช่ว่าเดินไป เขาเรียกว่าส่งเดชเฉยๆนะหมากรุกก็ ต้องมีการทำให้คู่ต่อสู้เสียจังหวะไปนะเขาหนีไปเขาหลบไปตาไม่ดีอะไรแบบนี้นะแล้วก็มาอยู่ตากดแบบนี้นะ จังหวะนี้เราก็ ไม่มีอะไรก็เสริมคนเข้าไปอีก นะ บกช่างยันนี่แบบ ทำคอนเทนต์หรือเปล่าโอ้โหเอามาไว้จับโคนโคนมายัดมาแบบนี้ก็กินโก้เข้าไปกินมาแต้มนี้แล้วกินโก้เข้าไปเอากินมาแล้วก็กิน เอาโคนเม็ดโคนกิน โคนกินโคนก้วเข้าไปเอาเขาเดินไม่ออกอ๋อเขาหงายเขาหงายเอาหงายเขาหงายไป หงายเขาหงายไปนะพื้นที่ไม่มีนะฮะ บีบเข้าไป อยากจะเอาโคนไปผ่องเหลือเกินเอาโยนเม็ดเข้าไปอีก <laughs> โยนเม็ดเข้าไป คู่ต่อสู้หนีขุนเข้าไปจับเรือเอาไปจับเรือเอา เรือกินไม่ได้ถอยมาก่อนโอ้โหกินไม่ได้อ้าวเขากินมาเราก็ต้องกินนะเอาโคนกินเม็ด โกเข้าไป ม้ายังออกไม่ได้นะม้ายังไม่เดินเลยโอ้โหม้ายังไม่เดินเอาเดินเบี้ยอีกม้าไม่ใช้ใช่ไหมม้าไม่ใช้ม้าไม่ใช้แบบนี้เอาอะไรไป โคนถอยเอาโคนมาอีกตัวหนึ่งนะโคนไปโคนเหมือนขุนนะ หน้าโคนก็เหมือนขุนนะ ยัดเข้าไปอ้าว แหมเอาเรือมาจับเรือมาจับแบบนี้ สกูถอยกลับมาก่อนตั้งทรงตั้งหลักเอาเบี้ยมาเบี้ยมา เอาเบี้ยมาแบบนี้สวยได้นะ แต่นี้ก็ต้องเอา โคน ยัดเข้าไปอีกยัดเข้าไป ขุนอยู่ไม่ดีนะฮะ <laughs> ขุนหลบไปแล้วขุนหลบไปแล้ว อะไรไปได้ โคนไปก็ไม่ได้ลุกไปเขามากิน แต่นี้ก็ต้อง น่าจะต้องเป็นเบี้ยแล้วครับเอาเบี้ย เบี้ยดีกว่านะ เบี้ย ดันเข้าไปก่อน อย่างอื่นไปไม่ได้แล้วนะเบี้ยดันเข้าไปเอาหงายโอ้โหหงายเบี้ยผูกเอาดันเบี้ยเข้าไปอีก ดันเบี้ยเข้าไป อ๋อแต่นี้เขาเบี้ยมาจะลุกใช่ไหม ลุกไม่มีประโยชน์อะไรนะ เอาโคนไปลุกไม่ได้เอาโคนตัวนี้ดีกว่าโคนแทงขึ้นไป เอาโคนแทงขึ้นไปก็ลุกหลบแต้มนี้เอาโคนแทงขึ้นไปนะ โคนไม่ขาดเบี้ยผูกอยู่ คู่ต่อสู้เอา ลุกไหมลุกไหม <laughs> จะลุกหรือเปล่า โอ้โหมาตามแผนมาตามแผนลุกเอาลุกก็ลุกไปเนี่ยลุกก็ขึ้นไป เอาเรือมาจับอีกไหมแน่อ่านไว้นะอ่านไว้เราก็ต้องอ่านแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ เล่นหมากรุกก็ต้องอ่านว่าเขามาแล้วก็จะเอาเรือมาอีกไหมแบบนี้ เอาม้ามาแบบนี้โอ้โหม้าตัวนี้อันตราย แบบนี้ ตัดนะตัดกำลังไว้ก่อน คู่ต่อสู้เขาขุนเขาอยู่ไม่ดี อยู่ไม่ดีแบบนี้ผมว่าม้าอันตรายนะ เรามีเปรียบคือพื้นที่นะ แล้วก็ จังหวะด้วยนะคือทีเดินเราได้เดินก่อน แบบนี้ผมว่า ต้องเอาโคน แทงลุกกินม้า แล้วก็ได้ทีเดินอีกทีนึงนะ จังหวะที่เดินไง คือเราลุกกินม้าเขาเอาเรือกินเราเอาขุนขึ้น เขาหนีตัวไหนไม่รู้นะ เขาเดินตัวไหนไม่รู้แทงลุกไปก่อนนี่ทีเดินแล้วก็เอาโคน กินม้าเด้เนาะ พูดกับใครเนี่ยเอา โคนกินม้านี่แหละนะโอ้โหโคนกินม้า กวบเข้าไปแหม่ โอ้โห คู่ต่อสู้ก็เอาเรือกินนะกินกลับแล้วก็ได้ทีเดินฮะก็เอาขุนขึ้นไปนะครับ นะ ก็ต้องขออภัยนะ FC นะบางทีแอปนี้ก็นะบั๊กยังเยอะอยู่นะก็ไปไม่ได้นะเดินไม่ออกนะไม่ไปสักทีเอาขุนไปติดเรืองั้นก็หงายเข้าไป หงายเข้าไป โอ้เบี้ยคู่ต่อสู้นี่ไม่มีประโยชน์นะเขาว่าเบี้ยเขาเหมือนเบี้ยผูกหมดเลยโอ้โหแบบนี้ก็ขุนยัดเข้าไปเลย ขุนเขาอยู่ไม่ดีนะโอ้โหนะแบบนี้นะ มีโอกาสนะเอาตีลุก ปิดลุกก็ได้นะปิดลุกเอา คนตีลุกก็ได้นะแต่ยังไม่เอาอีก ทำไมยังไม่เอาละช่างยัน ก็เพราะว่ามันไม่สำคัญตีเดินแบบนี้ลุกลุกลุกแล้วก็เอาโคนตี ลุกเข้าไป จนสวยงาม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันเยอะๆนะครับ ที่สำคัญนะครับเพื่อนๆ FC นะฮะอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยวันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย